สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญเลยนะครับ คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็การตรวจรับพัสดุของกทม กรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
ค่ะ
พอดีเราได้ข้อมูลมาเป็นวิดีโอบรรยายเลย ดูแล้วมีอะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกันนะ น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ครับ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องเงินภาษีด้วย แล้วก็กระทบการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยตรงเลย วันนี้เราเลยจะมาลองแกะดูกัน ว่ากฎใหม่ๆ มีอะไรบ้าง ใครเกี่ยว และต้องระวังตรงไหนเป็นพิเศษตอนตรวจรับของเนี่ย โอเค เริ่มกันเลย กฎหมายที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันมีผลยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยเราใช้กฎหมาย 3 ฉบับนะคะ มีพรบจัดซื้อจัดจ้างปี 60 แล้วก็มีระเบียบของกระทรวงการคลัง แล้วก็กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องอีกนิดหน่อยค่ะ
ครับผม
เหตุผลที่เปลี่ยนก็เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแต่ละที่อย่างกทมเองหรือหน่วยงานท้องถิ่นอื่นๆ เขาก็มีระเบียบพัสดุของตัวเองหมดเลย
อ๋อ ต่างคนต่างมีกฎ
ใช่ค่ะ มันก็เลยปฏิบัติไม่เหมือนกันตรวจสอบก็อาจจะคนละแนวทาง กฎหมายใหม่นี้เลยออกมาเพื่อให้ใช้เหมือนกันหมดทั่วประเทศเลยค่ะ
ให้เป็นแนวทางเดียวกันหมด
ใช่ค่ะทำให้สั่งการหรือตรวจสอบอะไรต่างๆ มันง่ายขึ้น แต่ช่วงแรกๆนะคะกทมก็ติดขัดนิดหน่อยเหมือนกัน เพราะระเบียบเดิมๆเนี่ยเขาไปกำหนดอำนาจไว้ที่ท่านผู้ว่าคนเดียวเลย
อ้าว รอครับ
ค่ะ แต่พอมีการมอบอำนาจลงมาแล้ว ทุกอย่างก็เดินหน้าต่อได้ค่ะ
โอเคครับ พอเป็นมาตรฐานเดียวกันก็น่าจะดี แต่เห็นว่ามีคณะกรรมการเข้ามาเกี่ยวข้องหลายชุดเลย อันนี้มันช่วยให้รัดกุมขึ้น หรือว่ามันจะซับซ้อนขึ้นไหมครับในทางปฏิบัติ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือหลักๆเลยเนี่ยมีคณะกรรมการตามข้อ 25 อันนี้จะเกี่ยวกับตอนซื้อจ้างโดยตรงหรือตอนตรวจรับพัสดุเลย เช่น คณะกรรมการซื้อหรือจ้าง คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ
ครับ
แต่ว่ามีอีก2คณะที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อันนี้ตามข้อ 21 คือต้องตั้งทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อแบบไหน วงเงินเท่าไหร่ก็ตาม
ทุกครั้งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะทุกครั้งคือคณะกรรมการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสเปคนะคะ กับอีกคณะคือคณะกรรมการกำหนดราคากลาง
อ๋อ สเปคกับราคากลาง
ใช่ค่ะ ซึ่งราคากลางนี้ก็สำคัญมาก ต้องมีที่มาตามพรบมาตรา 4 ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องคนที่เป็นกรรมการเนี่ย ข้อ 25 จะระบุชัดหน่อยว่าเป็นข้าราชการ ลูกจ้างประจำพนักงานราชการแต่ข้อ 21 เนี่ยจะยืดหยุ่นกว่า อาจจะตั้งเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีความรู้ก็ได้ค่ะ
เข้าใจครับ แสดงว่าไอ้ขั้นตอนกำหนดสเปคกับราคากลางตั้งแต่แรกเนี่ยสำคัญสุดๆเลย แล้วพอมาถึงขั้นตอนการดำเนินการ มีอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ คือกระบวนการหลักๆมันมี 3 ขั้นตอนเนอะ กำหนดสเปค ราคา แล้วก็ไปเลือกผู้ขายหรือผู้รับจ้าง แล้วสุดท้ายก็คือตรวจรับพัสดุ
ครับ
จุดที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลย คือคนที่อยู่ในคณะกรรมการชุดที่เลือกอะค่ะ คือชุดที่พิจารณาผลการประกวดราคาหรือคัดเลือกเนี่ย ห้ามมาเป็นกรรมการตรวจรับในงานเดียวกันเด็ดขาด
อ๋อ คนเลือกห้ามเป็นคนรับ
ใช่ค่ะจำง่ายๆเลย เลือดห้ามรับ เหตุผลก็เพื่อป้องกันเรื่องทุจริตหรือการเอื้อประโยชน์กันค่ะ
ชัดเจนดีครับ เลือกห้ามรับ แล้วคนที่กำหนดสเปคล่ะครับ คนที่รู้รายละเอียดของเยอะๆเนี่ยเขามาช่วยตรวจรับได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อันนี้ไม่ห้ามเลย แถมจริงๆแล้วควรด้วยซ้ำนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เพราะคนกำหนดสเปคเนี่ยจะรู้ดีที่สุดว่าของที่ผู้ขายเอามาส่ง มันตรงตามที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า ตรงตามคุณลักษณะที่เราเขียนไว้ตั้งแต่แรกไหมทำให้มั่นใจได้มากขึ้นค่ะว่ากทมได้ของที่ตรงตามวัตถุประสงค์
โอเค งั้นพอถึงตอนตรวจรับจริงๆ คณะกรรมการต้องดูอะไรบ้างครับ มีหลักเกณฑ์ยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนตรวจรับเนี่ยอย่างแรกเลยคือ มติของคณะกรรมการต้องเป็นเอกฉันท์นะคะ
เอกฉันท์เท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดมีกรรมการท่านไหนไม่เห็นด้วยจริง ๆ ก็ให้ทำบันทึกความเห็นแย้งแนบไว้ได้ค่ะ ส่วนหน้าที่หลักๆ ตามระเบียบข้อ 175 นะคะ ก็คือต้องไปตรวจณสถานที่ที่กำหนดไว้ในสัญญา ตรวจดูว่าถูกต้องไหมครบถ้วนตามสัญญาหรือเปล่า
ครับ
ที่ถูกได้ไหม ถ้าแยกกันแล้วใช้งานได้ก็รับเฉพาะส่วนนั้นไปก่อนค่ะ แต่มีอีกเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่เปลี่ยนไปในกฎหมายใหม่คือมาตรา 100
มาตรา 100
ใช่ค่ะ มาตรานี้บอกชัดเลยว่า คณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยมีหน้าที่บริหารสัญญาด้วย ไม่ใช่แค่รอของมาส่งแล้วตรวจรับเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
โห บริหารสัญญาด้วยเหรอครับ หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือต้องดูความคืบหน้าของงานด้วยค่ะ ถ้าผู้รับจ้างทำงานล่าช้าก็ต้องคิดค่าปรับตามสัญญา หรือถ้าเขามีเหตุขอขยายเวลาก็ต้องพิจารณาคำขอพวกนี้ด้วย
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะ จากเดิมแค่ตรวจของกลายเป็นต้องดูทั้งกระบวนการเลย
ใช่ค่ะ ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
และสมมติมีกรณีแบบผู้ขายส่งของมาให้ แต่สเปคมันดีกว่าในสัญญาครับ เช่น สั่งรถรุ่น A แต่เขาเอารุ่น B ที่ใหม่กว่าแพงกว่ามาให้ แบบนี้รับได้ไหมครับ ดูแล้วกทมก็ได้ประโยชน์นี่นา
ไม่ได้ค่ะ รับไม่ได้เลย
เอาไม่ได้เหรอครับ ทั้งที่ดีกว่า
ค่ะไม่ได้ค่ะ เพราะถือว่าไม่ตรงตามสัญญา ถึงแม้ของจะดีกว่าแพงกว่าก็ตาม ถ้าจะรับของที่ไม่ตรงตามสัญญาเนี่ย สิ่งที่ต้องทำคือ ต้องไปทำเรื่องแก้ไขสัญญาให้ถูกต้องเสียก่อนค่ะ
ต้องแก้สัญญาให้เป็นรุ่น B ก่อน
ประมาณนั้นค่ะ ต้องทำให้สัญญากับของที่จะรับมอบมันตรงกันก่อน ถึงจะตรวจรับได้ ต้องแยกกันนะคะ ระหว่างคุณสมบัติย่อยๆ บางอย่างดีขึ้นในของรุ่นเดิมตามสัญญา กับการเปลี่ยนเป็นของอย่างอื่น หรือคนละรุ่นไปเลย สัญญามันคือข้อผูกพันหลักค่ะ จะเปลี่ยนต้องแก้สัญญา
ชัดเจนมากครับ สัญญาคือสัญญา แล้วถ้าเกิดมีการทำผิดพลาด ไม่ทำตามระเบียบพวกนี้ล่ะครับ ผลจะเป็นยังไงมีบทลงโทษไหม
มีค่ะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลย คือพรบฉบับนี้เนี่ยเขาเขียนโทษทางอาญาไว้เลยในมาตรา 120 นะคะ
โทษอาญาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถือเป็นกฎหมายปฏิบัติงานฉบับแรก ๆ เลยมั้งค่ะ ที่มีโทษอาญาในตัวแบบนี้ คือถ้าเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจหรือกรรมการเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือว่าทุจริตจนทำให้รัฐเสียหายเนี่ย มีโทษจำคุกนะคะ ตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี แล้วก็มีโทษปรับด้วย
โอ้โหแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่ต้องครบองค์ประกอบนะคะ คือต้องมีเจตนาไม่ดีหรือทุจริต แล้วก็ต้องเกิดความเสียหายขึ้นจริง ๆ ด้วย
ครับผม
แต่ในทางกลับกัน กฎหมายก็เขียนเรื่องค่าตอบแทนไว้ให้กรรมการด้วยนะคะ ยกเว้นกรรมการกำหนดราคากลาง แล้วก็เจ้าหน้าที่พัสดุด้วย แต่ตอนนี้เหมือนกทมจะยังรอกำหนดแนวทางเรื่องงบประมาณสำหรับค่าตอบแทนส่วนนี้อยู่ค่ะ
ฟังดูทั้งหมดแล้วการตรวจรับพัสดุของกทมยุคใหม่นี่โอ้โหเข้มข้นมากรายละเอียดเยอะจริงๆทั้งหลักเลือกห้ามรับที่ต้องจำให้แม่น
ค่ะ
ไหนจะบทบาทใหม่เรื่องบริหารสัญญาที่เพิ่มเข้ามาอีกแล้วที่สำคัญคือมีโทษทางอาญาชัดเจนด้วย
ใช่เลยค่ะ สรุปหัวใจสำคัญก็คือต้องยึดสัญญาเป็นหลักเลยนะคะ เคร่งครัดมากๆ แล้วก็ต้องแยกหน้าที่ให้ชัดเจนเลย เลือกห้ามรับ แล้วก็ต้องเข้าใจบทบาทใหม่ด้วยว่าเราต้องบริหารสัญญาไม่ใช่แค่รอตรวจของอย่างเดียว
ครับ
ถึงแม้ว่าในอนาคตอาจจะมีค่าตอบแทนมาจูงใจ แต่ว่าความรับผิดชอบ แล้วก็ผลทางกฎหมายเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วก็หนักแน่นมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ประเด็นที่น่าคิดเหมือนกันนะครับคือกฎระเบียบที่มันเข้มงวดมากๆแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยป้องกันการทุจริตหรือเพิ่มประสิทธิภาพได้จริงแค่ไหนหรือว่า ในทางปฏิบัติมันอาจจะกลายเป็นข้อจำกัดทำให้งานล่าช้าหรือคนทำงานกังวลมากไปหรือเปล่า
อืม นั่นสินะคะ
การหาจุดสมดุลระหว่างความรัดกุมกับความคล่องตัวในการทำงานจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นความท้าทายที่กทม.แล้วก็หน่วยงานอื่นๆต้องดูกันต่อไปนะครับ